หม่าล่าวันที่สอง นี่ วันนี้จับไข่ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำจิ้ม วันนี้น้ำจิ้มแบบจิ้มสุกี้มาจ้า มา มีเยอะมาก ตอนแรกว่าจะสั่งแบบแห้ง แต่อยากซดน้ำซุปคิดไปมั้ง ไม่เป็นไรเราก็ใส่น้ำซุปน้อยๆเอา แล้วเราก็ได้ซดน้ำซุปด้วย จะสั่งแห้งแล้วขอน้ำซุปเขาก็เกรงใจ โอ้วันนี้เยอะมาก วันนี้ร้อย ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท เกือบเกือบครึ่งกิโลอะ น้ำซุปเขาเขย่าก่อนนะ พอ อันนี้เราจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เราจะแช่ตู้เย็น แล้วก็มีกล้วย ชิมกันเลย อันนี้จะวันนี้เลือกเป็นน้ำจิ้มงาคั่วนะจ๊ะ นี่ อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ผสมกับซีฟู้ด อุ้ยอย่าง จริงๆอ่ะ อยากกินไปด้วยพูดไปด้วยแต่ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเนาะ พูดอยากพูดแบบสัพเพเหระ แต่ต้องมีคนตั้งประเด็นอ่ะ ถ้ามีคนตั้งประเด็นเราก็จะพูดได้อยู่ ไม่เราก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไร พูดเรื่องอะไร อืม ดี อันนี้ดี น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มสุกี้ เปรี้ยวเผ็ดหวาน นี่คือดี เออ วันหลังเราสั่งเราจะสั่งอันนี้ อันนี้โดนกรรไกรตัด ตัด ตัดมือ เจ็บ มาแล้ว หืม คนนี้ ตอนนี้จัดหนักมาก ขอชิม อืม ดี อร่อย ดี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  อร่อยอ่ะ กินให้ดูนิดเดียวนะ อืม ดี อร่อยมาก แถวนี้เสียงดัง แถวบ้านเราอ่ะ มีแต่รถเสียงท่อดังจักเมรมันยัง อร่อยอ่ะ อืม เราชอบกินไอ้ ไอ้ลูกนี้มากเลยทุกคน นี่ โอ้ย โอ้ย อืม หมดแล้ว เพื่อน แป๊บนึงเนาะ stop ก่อน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับลูกชิ้นมหาปลัย เออเรารู้แหละว่ามันจะระเบิดแต่ไม่คิดว่ามันจะออกทางนั้นแทนที่มันจะแบบเออระเบิดเข้าปากเราอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ย ลมเสียจะปิดคลิป โดยรวมคืออร่อยมาก อร่อยทุกเมนูเลยเอ้ยอร่อยอร่อยทุกน้ำซุปแต่ที่ชอบที่สุดคือจะเป็นเอ่อมาล่ากระดูกหมูอร่อย น้ำจิ้มที่ถูกต้องมากก็ชอบ น้ำจิ้มซุกี้แบบหวานอะผสมกับซีฟู้ด เด็ด แล้วก็อันนี้จะเป็นงาคั่วก็ อร่อย ไปนะทุกคน ฟู่หาวหมาล่าทั่ง ขอตัวไปกินแล้วนะคะ บ๊ายบาย